การปลูกนะครับให้หัน คอตานะออกข้างๆนะพี่น้อง พอหันออกข้างๆแล้วนอนนะเพื่อที่ขึ้นทั้งข้างขึ้นจังสี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เอส ภูจองนะครับ อามือนี้กสิมาปลูกอ้อยครับพี่น้องนะครับขยายเพิ่มจาก แปลงเก่านะครับแปลงเก่านี่มีอยู่ หนึ่งงานนะครับสิปลูกได้ประมาณร้อย ยี่สิบห้าหลุมนะครับ ก็เลย <coughs> ซื้อที่เพิ่มครับพี่น้องมองนี้อ่า พื้นที่หอดประมาณกุ้งใหม่นะครับพื้นที่เนื้อที่สองไร่นะครับมันสิลงอ้อยเพิ่มนะครับ เป็นสุบ้านหาศูนย์ที่เก่าเนี่ยแหละเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ มาบอกเรื่องการปลูกครับพี่น้องมานี่คือคลิปที่แล้วผมเห็นไปแล้วว่า เฮ็ดจังไดขอตาอ่า กอมันสีใหญ่ลำมันสีใหญ่เนาะก็คือ เทคนิคแรกก็คือการปลูกห่างครับพี่น้อง ปลูกห่างนี่ลำสีใหญ่แล้วก็สิได้หลายปีนํนะครับ อ่าเป็นหยังอ้อยคือได้ ไถปลูกใหม่ นะครับ ที่ผมเห็น มันเป็นว่า หลายปีแล้วเฮ็ดให้อ้อยลำน้อยลงนะครับพี่น้อง ต่อสองนี่แห้งใหญ่กว่าเก่านะครับ อ่าสาเหตุมันก็คือ ปลูกที่ครับพี่น้องพอปลูกที่แล้วมัน มันทีกันแห้งกินอาหารบ่เพียงพอลำก็น้อย มีแต่ลำน้อยมีหลายอยู่แต่ว่าลำน้อยนะครับเนาะ สู่ปลูกห่างบ่ได้ครับอ่า ก็เลยจำเป็นต้องปลูกห่างไว้ปลูกห่างนี่อาจจะได้หลายปีนะครับ สิได้หลายปีกว่าปลูกที่นะครับ กว่ากอสิมาชิดกันนี่ก็ หลายปี นะขั้นแรกก็คือปลูกห่าง ข้อที่สองก็คือ ตัดตาออกตัดนอออกนะครับนอที่บ่สมบูรณ์หรือมันเกิดหลายโพดแต่ละกอนี่ ก็ตัดออกนะครับให้เหลือประมาณสิบห้าต้น สิบหกต้นนะครับ อ่าตามที่เฮาต้องการนะครับ แล้วก็ วิธีหนึ่งก็คือใส่ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนั่นก็คืออีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดในอ้อยลำใหญ่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สิไปกระตุ้นให้พืช อ่ารากพืชนี่หากินได้เก่งกว่าเก่านะครับ อ่าขยันหากินมากขึ้นเฮ็ดให้ กินอาหารได้หลายขึ้นนะครับ อ่ามาเมือง อ่าพื้นที่ปลูกเข้านะครับ ขุดหลุมนะครับ ผมก็จะเอาแบบง่ายๆนะครับพี่น้อง ขุดแบบง่ายๆเลย แค่นี้พอครับ ผมก็ใส่ประมาณ สี่ขอนะครับเนาะปึ๊บ ระยะห่างกับประมาณ เมตรห้าสิบเกือบสองเมตรผมว่าเก้าเอาสองเก้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับ ระยะนี้อาจจะสองเมตรเมตรห้าสิบนะครับระยะห่าง มาตั้งข่างยังสี่อาจจะสองเมตรนะครับ สองเมตรประมาณสามเก้านะครับ อ่า ระยะต่อ เมตรห้าสิบนะครับ ระยะเคียงก็คือ สองเมตรนะครับที่สามารถย่างเขามาตัดมายังสบายง่าย นะครับทำความสะอาดอ้อยได้มันสิบ่หกนะครับ บ่ต้องย่านไฟไหม้นะครับแต่เฮ็ดปลูกห่างนะครับ พูดแบบง่ายๆครับ บ่ต้องพิธีพิถันหลายขนาดเฮ็ดรถลงไปซื้อกันยัง เกิดนะครับอ้อย ครับพี่น้องหลังจากที่เราขุดแล้วนะครับเนาะ สิมาปลูกมาเนี่ย ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ เสียอธิบายให้ฟังนะครับอ่าเอาตัวที่เงาะอ่า งอกแล้วเนาะอธิบายง่าย การปลูกนะครับให้หัน คอตานะออกข้างๆนะพี่น้อง พอหันออกข้างๆแล้วนอนนะเพื่อนสิขึ้นทั้งข้างขึ้นจังสี่นะครับ ถ้าไผลางคนบ่หูไปปลูกสี่ปุ๊บ ก็จะขึ้นแค่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างนึงก็สิบ่ขึ้นสิเสียฟรีไปซื่อๆนะครับ การปลูกที่ถูกต้องก็ต้อง นะครับ เอาขางสี่นะครับว่างลงจังสี่นะครับ ผมเลย คือมันหลายขอแล้วสิผมใส่อันเดียว ผมไม่สิผมไม่เลยครับให้พอนิดเดียวพอไม่ต้องย่านตาย เดี๋ยวจะเกิดขึ้นเองนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนขอตาที่ยังวันงอกก็ให้คือกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งล้มผม นี่ ผมจะเอาออกข้างๆนะครับพี่น้อง ซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับ นอนลงเลย ตัวนี้พอไล่ขวาผมก็จะใส่สองท่อน นะครับ อ่าขอตาอยู่ข้างคือกัน นะครับ นี่วางต่อกันเลยสิ ผมไปเลยครับ ผมไปยังไงบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายครับพี่น้อง แค่นี้ละ เดี๋ยวเขาจะคอยงอกขึ้นมาเองนะครับ อย่าลืมเอาอ่าขอตาออกข้างนะครับย่างสีก็ใส่ท่อนเดียวพอ ผมไม่ท่วมไปประมาณ นิ้วหนึ่งครับ ท่วมลำอ้อยประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวฝนเถื่อยังมาสะสิได้ บ่เห็ดไอ้ บ่ไอเอาดินออกเบิดนะครับ อ่านะครับการปลูกก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ ที่แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ที่เหตุดีก็คือเอาฟางหรือว่าใบไม้แห้งมาปกนะครับ ปกบริเวณหลุม เพื่อจะให้ อ่ามีความชุ่มชื้นนะครับ ได้โดนกว่าเก่านะครับแต่ตัวเป็นหยังช่วงนี้ เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ แต่การไฟปลูกหน้าแล้งก็ควรที่มี แนวมาคุ้มดินนะครับเพื่อให้ ดินร่วนแล้วก็น้ำให้มีความชุ่มชื้นนะครับเพื่ออ้อยบ่ตายนะครับเนาะ อ่าส่วนคลิปนี้นะครับพี่น้อง กักอ่าการปลูกอ้อยนะครับก็ สรุปหนึ่งนะครับ ขุดหลุมห่างระยะต่อ เมตรห้าสิบนะครับ ระยะห่างเคียง สองเมตรนะครับ หนึ่งหลุมใส่ประมาณสี่ขอตานะครับ ก็คือจังสี่สี่ถึงหกก็ได้นะครับผมไปใส่สองท่อนนะครับ อาการว่าง คือว่างเอาขอตาออกข้างนะครับใส่ขวาบ่ให้เอาลงหลุมจังสี่ นะครับ แล้วก็สุดท้าย กบดิน ท่วมลำอ้อยขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ท้ายสุดก็คือเอาฟาง มากบหรือว่าใบไม้แห้งมากบแล้วก็รดน้ำนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพี่น้องนะ ให้พี่ยังก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยน ว่าบ่ถูกต้องพี่น้องมี วิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับแชร์กันนะครับแบ่งปันกันความรู้ ชาวไร่อ้อยสายหวานเฮานะครับ ส่วนมื้อนี้ก็ขอ เอาเข้ามาสวัสดีครับพี่น้องนะครับลาพี่น้องสายหวานไปสักวันนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ